สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ด่วนๆเลยครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับผมครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับผมเลขพ่อกะ เข้าตัววิ่งลูดเด้อครับผมครับ1ครับพี่น้องเนาะครับหน่วยบน1ครับผม1กับ9ก็เข้าที่1เด้อครับผมเลขออกหา115ครับพี่น้องเนาะครับสำหรับหน่วยบนหน่วยล่างครับผมหรือว่าเลขล่างเพิ่นกะ กอดข้อกันเลยครับผม เพิ่นให้784ครับผมกอดข้อกันเลยเลขออก7887งวดว่างหันเด้อครับพี่น้องครับผม เอาเลขวินเพิ่นกับเข่าครับพี่น้องเนาะวิน5ตัว ครับคนที่ผ่านมากะ เข่า1551นี่แหละครับผม ครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบังเด้อครับพี่น้องครับผมเลขเด่นเลขวินเลขหลักหน่วยพ่อเสริฐเดินดีครับพี่น้องครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลข ลาวพัฒนากับพ่อเสริฐครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมว่า ลาวพัฒนาเลข งวดวันที่14สิงหาคมนี่พ่อเสริฐสิให้ วิ่งตัวใดเด่นตัวใด หลักหน่วยเป็นตัวใดครับผมแล้วก็ เลขวินครับพี่น้องเนาะที่สำคัญอีกชุดหนึ่งเป็นตัวใดครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
พ่อครับ
ครับผม
นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผมครับผม
ครับพ่อ เอา
รถทั่วเสียสุดท้ายพอดี
ครับพ่อรถเที่ยวสวนถ่ายลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง ครับ
เอาอันจะบอกหลายปฏิบัติ
ครับผม
ลาวพัฒนาวันที่14เดือน8ปี 66วิ่งเด่น2รอง3กัน7
ครับ เด่น2รอง3กัน7
หลักหน่วยบวกร้อย6 7 2 8
หน่วยร้อยตัวได้ก็พอ
หน่วยบวกร้อยหมายความว่ามันจะมีผลไม่หลักเพราะมันเป็นร้อยเลยเทีย
ครับผม
6 7 2 8นะ
6 7 2 8ครับผม
ชุดจับคู่02 27
02 27
37 57
37 57
6 7 3 2
6 7 3 2
2 2
22
ชุดนี้มีความมั่นใจอยู่แต่ว่าเอากันเอาชุดกันไว้ว่าที่นี่
ครับผม
ชุดกันมี07 08 09
07 08 09
97 98
97 98
ฟังมันตัวเน้นเด้อบัดนี้ตัวเน้นพ่อเสริฐเน้นให้ถ้า2จะมาล่างมันจะมา02กับ22
ถ้า2จะมาล่าง 02 กับ 22 ครับผม
ถ้า7จะมาพ่อเสริฐมั่นใจ27 37แล้วก็57
ครับผม
ทีนี้ชุด3ตัว872
872
237
237
357
357
722
722
257
257
6 362
362
462
462
เน้นอยู่ที่237กับ357กับ722
237 357 722ครับผม
วิ่งรูด2กับ7
วิ่งรูด2กับ7ครับผม
เลข2ตัวนี้ถ้าว่ากอดข้อกันมากคือเป็นหลักหน่วยทันที
ครับผม
เลข2ตัวว่ากอดข้อกันมากเป็นหลักหน่วยทันที
ครับ
ต่อที่นี้ชุดวิน
ชุดวิน
235
235
769
769
8
8ครับผม
แต่ตอนนี้เว้นวรรคไว้ไปเขียนเลข0ต่อไปอีก
0
บัดนี้พอเสร็จเอาสอนที่ว่าถ้า0จะมามันจะมี08 09 07 02แค่นั้น
08 09 07 02
07 02 เพิ่นให้ FC เพิ่นเล่นมั่วเพิ่นจะหันที่เล่นหลักก็คือเอาตัวนั้นเลยสินะ
ครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อเสริฐเด้อครับผมครับ
มื้อนี้พ่อโทรหาอะไรตั้งแต่เที่ยงจนฮอดค่ำมับ
หมวดวันที่ 14 ครับพ่อตั้งเทียกันเอารถจอดรถไว้แล้วโทรศัพท์อยู่ในรถไม่พอแล้วก็ขับรถต่อเลยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ครับผม
ไปธุระบ่
แม่นครับพ่อไปอุดร
โอเคบ่ท่านอยู่หรอกครับให้ FC เขาเจ้าร่ำรวยพอเสร็จมีความมั่นใจว่ามื้อนี้
ครับผม
2กับ7น่าจะเห็น
2กับ7ต้องมีให้เห็นเด้อครับผม
แม่น
ครับวิ่ง ลูด2กับ7นี่แหละครับพี่น้องครับ
แม่นแม่น
เอา นำเชียร์พารวยก็ขอบคุณพ่อเสริฐเด้อครับผมกับจิฟ้าลงให้พี่น้อง
ครับผม
FC ครับผม
ครับผมสาธุสาธุสาธุ
ครับพ่อ ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาแจ้งอ่ะขับรถครับผมไปธุระแล้วก็ ตั้งแต่ก็จอดรถไว้ครับผมโทรศัพท์ไว้ข้างในครับพี่น้อง ครับก็บ่ค่อยได้เบิ่งไล่ปานใดครับ เอาแนวทาง ลาวพัฒนาพ่อเสริฐเด้อครับพี่น้องงวดวันที่14 สิงหาคมครับ เด่นเอาวิ่งเด่น2รอง3กัน7ครับผมวิ่งเด่น2รอง3กัน7วิ่งลูด2กับ7ได้ครับผมครับเมื่อแน่ก็อาจจะกอดข้อกันมากครับผมไม่กอดคอกันมาก็จะเป็นหลักหน่วยครับพี่น้องครับ หลักหน่วยบวกหลักร้อยได้ครับผม บนล่างก็จะมี6มี7มี2มี8ครับผมครับ ชุด2ตัวครับผม02 27 37 57 67 32แล้วก็22ครับผม ครับ กันมี07 08 09 97 98ครับผม ครับ ตัว เน้นก็มี02 07 37 57แล้วก็22ครับผมครับ เลข3ตัว ครับ3ตัวบน872 237 357 722ครับผม ครับ แล้วก็จะมี257 362 462ครับผมครับ เน้น237แล้วก็357เด้อครับผมแล้วก็722ครับเลข3ตัวพ่อเสริฐ เลขวินเด้อครับพี่น้องบัดนี้เลขวินของเพิ่น2 3 5 7 6 9 8ครับผม2 3 5 7 6 9 8ถ้าศูนย์มากครับพี่น้องเนาะถ้าศูนย์มากก็จะมี08 09 07แล้วก็02ครับผมครับนี่ก็เป็น แนวทางเลขของพ่อเสริฐเด้อครับพี่น้องเพิ่นว่า2กับ7วิ่งลูดครับพี่น้องครับผม2กับ7ต้องมีให้เห็นครับงวดวันที่14สิงหาคม66ลาวพัฒนาครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางของพ่อเสริฐครับผมครับถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับ ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันในงวดวันที่14สิงหาคม66ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ